มันดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ เพราะว่าดิฉันกับลูกก็ชอบตัวนี้ เพราะว่าลูกชายอ่ะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เลย พอเขามาใช้ตัวนี้ทุกทีนอนแอร์ตื่นเช้ามาน้ำมูกจะไหลนะคะ แต่พอเขามาใช้ตัวนี้แม่ก็นอนข้างๆกัน ก็มีความรู้สึกว่ามันช่วยให้ในเรื่องอาระบบการหายใจนะคะ มันทำให้โล่ง การหายใจก็ดีขึ้น ตื่นเช้ามาก็ไม่มีในเรื่องของ อาการเป็นน้ำมูกไหลนะคะ มีไอจามอะไรพวกนี้ เพราะว่าดิฉันมีความเชื่อมั่น อย่างตัวดิฉันเองเวลาไปทำงาน เดินในโรงพยาบาลเนี่ย ดิฉันก็ปล่อยตัวเองเลยนะ ไม่ใช้แมสเลย คือมีความรู้สึกว่ามั่นใจ เอ่อ เปิดแมสเลย เดิน หลายๆคนก็มอง แต่ดิฉันก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าดิฉันก็มั่นใจว่าเพียวเนี่ย ทำให้เราเนี่ย ใช้แล้วจะต้องดีแน่นอน แล้วก็ปลอดภัย เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ดิฉันมั่นใจอย่างนี้